ทีนี้คำถามต่อไปเกี่ยวกับเรื่องการตั้งสัจจะนะครับหลวงตาถามว่า ถ้าตั้งสัจจะแล้วทำไม่ได้หลวงตาเคยบอกว่าเป็นศูนย์ต้องเริ่มต้นใหม่หมายความว่าที่ทำมาตั้งแต่เริ่มในชาติก่อนหมดเลยหรือครับ
ไม่หมดนะ คือถ้าตั้งแล้วทำไม่ได้ตั้งแล้วทำไม่ได้เนี่ย อนาคตมันเป็นคนที่ลนเลไง ทำอะไรไม่จริงไม่จัง ทำอะไรไม่มั่นคง จะสังเกตคนทั่วไปนะสังเกตตัวเราเองก็ได้นะ เนี่ยเรามองไปทั่วๆไปนะ ทำไมถึงไม่สำเร็จ เพราะ เมื่อก่อนเราคิดแหละเราตั้งอะไรแล้วไว้ทำแล้วเลิก ไม่ทำ ทำแล้วเลิกทำแล้วเลิกอะไรนี่ไม่ทำต่อ มันเพราะ สิ่งที่ ลังเล ไม่มั่นคง จิตไม่มั่นคง ทำอะไรมักไม่สำเร็จในอดีตนะ เพราะนั้นลองพิจารณาตัวเองวัน ชาติปัจจุบันเนี่ย เวลาเราทำอะไร ทำไมจึงไม่สำเร็จ มันแก้ไขไม่ยากนะ อธิษฐานถ้าวันนี้นะทำมันเนี่ย อธิษฐานจากน้อยไปหามาก อธิษฐานจากน้อยๆไปหามาก เหมือนเราอธิษฐานสวดมนต์ ทุกวันอย่างเงี้ย ก็เดือนหนึ่งก่อนนะ เพิ่มไป2 เดือน3 เดือนอะไรไปเรื่อยๆอย่าไปอธิษฐานตลอดชีวิตนะ <laughs> บางทีมันทำไม่ได้นะ <laughs> ท่าน ถ้าคิดว่าทำได้ตลอดชีวิตก็ได้อธิษฐานนะ จะสวดมนต์ไหว้พระตลอดชีวิตเนี่ย ถ้าก็อธิษฐานทำได้นะ เนี่ยอธิษฐานน้อยๆอย่างเงี้ยนะ ทำยากนะมันลืมไม่ใช่อะไรหรอก สิ่งแวดล้อมเนี่ยทำให้เราลืม สิ่งแวดล้อมที่เราอยู่เนี่ย บางครั้งทำนู่นทำนี่เอาลืมแล้วเสร็จเลย ไม่ได้ทำ